สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมมาพูดถึงกล้อง Canon EOS R6 ติดกับ Tamron 150-600 G2 นะครับว่าการใช้งานจริงของผมเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับพอดีมีคนเคยขอมานานแล้วนะครับตั้งแต่ผมได้กล้องมาแรกๆนะครับว่าตอนนี้พอมันเอามาประกบกันเนี่ยการใช้งานของมันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมได้เอาไปใช้งานมาเนี่ยคือมีหลักๆเลยคือไปถ่ายฟุตบอลมีไปถ่ายนก แล้วก็มีไปถ่ายรถแข่งนะครับก็ได้รู้แล้วว่าข้อจำกัดของเลนส์ตัวนี้กับกล้องตัวนี้ที่มันใช้ด้วยกันเนี่ยมันมีข้อจำกัดยังไงบ้างนะครับแล้วการใช้งานของมันเนี่ยดีไม่ดียังไงนะครับก็จริงๆ R6 เนี่ยเป็นกล้องที่ถ่ายพวก action เนี่ยโคตรดีนะคือระบบโฟกัสมันอะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับมันอาจจะมีการวืดวาดบ้างเล็กๆน้อยๆแบบมันอาจจะหลุดไปสักนิดนึงแต่ว่าพอมันประกบกับเลนส์ตัวนี้ที่เป็นเลนส์นอกค่ายแล้วต่ออะแดปเตอร์ด้วยนะ มันใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับแต่มันจะมีจังหวะที่แบบฮันไปบ้างนะอันนี้ผมพูดถึงในเลนส์กับกล้องตัวนี้เลยนะครับเวลาไปใช้งานจริงเนี่ยมันจะมีจังหวะที่แบบ แอบหลุดไปข้างหลังก่อนนิดนึงแล้วมันก็จะกลับมานะครับหรือถ้าตอนถ่ายนกเนี่ยถ่ายแบบว่า20 เฟรม12 เฟรมเนี่ยเห็นแบบชัดเจนมากๆนะครับว่ามันจะมีจังหวะที่แบบหลุดตานกไปโฟกัสข้างหลังหรือมันอาจจะไปโฟกัสตรงหัวนกแล้วมันก็กลับมาที่ตาแล้วมันมาที่ปากแล้วมันกลับไปที่ตาอีกมันจะเกิดอาการเนี้ยขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแต่เอาจริงๆผมแทบจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันแต่ถ้าเป็นคนที่ซีเรียสมากๆเนี่ยบางทีแบบไอโอกาสที่มันหลุดไปไอภาพที่มันหลุดไปมันอาจจะเป็นภาพที่ดีที่สุดก็ได้นะเพราะว่าการถ่าย action เนี่ยช็อตเด็ดมันจะมีอยู่แค่จังหวะเดียวหรือไม่กี่จังหวะเท่านั้นนะโอกาสมีค่อนข้างน้อยนะครับแบบภาพนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วแล้วถ้ามันหลุดไปมันก็อาจจะมีปัญหาขึ้นมาได้นะครับแล้วก็จากที่ผมลองใช้มานะ ผมไปถ่ายบอลเนี่ยผมใช้ถ่ายเนี่ยเซตแบบนี้เลยนะครับเป็น monopod นะไปยืนถ่ายแล้วผมก็ยืนนั่งถ่ายอย่างนี้เลยนะครับ ถ่ายปุ๊บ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 การโฟกัสของมันเนี่ยเอาจริงหนึบมากคือก่อนผมจะใช้ R6 ผมใช้ 90D มาก่อนแล้วพอเปลี่ยนจาก 90D มาเป็น R6 เนี่ย โอ้โหโลกเปลี่ยนเลยครับคือมันถ่ายง่ายขึ้นเยอะระบบโฟกัส Dual Pixel 2 ของมันเนี่ยมันตามค่อนข้างง่ายนะแล้วมันวิ่งทั่วทั้งภาพเพราะปกติตอนถ่ายภาพใน DSLR เนี่ยผมใช้แค่จุดตรงกลาง 9 จุดเป็นจุดเล็กๆนะครับแบบถ่ายแค่ตรงกลางแต่ไอตัวเนี้ย สามารถกด track ไว้แล้วก็เรามีหน้าที่แค่เลี้ยง อย่างเดียวนะครับ ให้มันอยู่ในเฟรมภาพแล้วเราก็กดถ่ายภาพได้เลยนะครับโอกาสหลุดอาจจะมีบ้างมันจะมีโอกาสหลุด2แบบคือกล้องกับเลนส์มันอาจจะแบบว่าเกิดอาการที่ผมพูดไปตอนแรกที่แบบมันอาจจะหลุดไปข้างหลังนิดนึงแล้วมันก็กลับมากับอีกอันนึงถ้าถ่ายบอลเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าสนามปกติที่มันจะมีคนยืนอยู่ข้างๆเนี่ยบางทีมันไปโฟกัสคนริมสนามมันไม่ได้โฟกัสนักบอลอันนั้นก็เคยเจอถึงแม้ว่าจะกดโฟกัสหรืออะไรก็ตามนะ มันก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราลองหัดถ่ายภาพด้วยกล้องตัวนั้นเราหัดถ่ายยังไงนะครับส่วนเรื่องอัตราการถ่ายภาพรัวเนี่ย R6 ได้ 12 เฟรม per sec เนี่ย ถ่ายได้รัวมากๆนะครับแล้วก็ได้ภาพมาที่ค่อนข้างดีเลยไฟล์ 20 ล้านกับการถ่าย action ผมว่าค่อนข้างเหมาะมากเพราะว่าไฟล์มันเล็กนะการถ่าย action นี่เราถ่ายหลายช็อตอยู่แล้วฉะนั้นผมรู้สึกว่าไฟล์ที่มันแบบว่ามันไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยก็เป็นข้อได้เปรียบสำหรับผมไปส่วนตัวผมค่อนข้างชอบนะครับเอามา crop ได้เล็กน้อยนะครับอาจจะไม่ได้ crop ได้หนักมากๆขนาดนั้นนะครับส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย 20 เฟรมโอ้อันนี้ดี 20 เฟรมนี่ คือถ่ายเนี่ยไม่ต้องกลัวเปลืองชัตเตอร์เลยนะ ก็คือแบบกดปุ๊บอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่า R6 ตัวแรกเนี่ยมันจะไม่มีเสียงแต่ว่าคนถ่ายรู้เพราะว่าข้างๆจอมันจะกระพริบเป็นขาวๆให้รู้ว่าเราถ่ายอยู่นะครับ เรื่องการถ่ายภาพรัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบกับกล้องตัวนี้มากนะครับ มันทำได้ค่อนข้างดีนะ 12 เฟรมนี่ก็เยอะนะ 20 เฟรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเยอะโคตรๆนะครับ แต่ว่าไอ้ 20 เฟรมอิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์เนี่ยต้องระวังปัญหาเรื่อง rolling shutter rolling shutter ตัวนี้เห็นค่อนข้างชัดเลย ถ้าเป็นลูกบอลก็บอลก็จะโยเป็นลูกรักบี้ไปเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมันจะมีจังหวะที่คนวิ่งกันเร็วๆ แล้วผมก็ปุ๊บแล้วผมก็ถ่าย pan ไป พอมัน pan กล้องเร็วๆเนี่ยไอ้พวกต้นไม้หรือเสาข้างหลังเนี่ยมันก็จะงออันนั้นก็เป็นปัญหา rolling effect เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราแบบว่าแค่อยากจะลองไปซ้อมถ่ายรูปนะเราเปิด electronic shutter ถ่ายไปก็ได้ แล้วไม่ต้องใช้ mechanic ก็ได้นะครับ มันก็เป็นการประหยัดชัตเตอร์ของเราไปด้วยนะครับ ก็กดถ่ายไปปกติผมถ่ายบอลถ้าถ่ายเล่นๆผมก็ถ่ายอิเล็กทรอนิกส์นะ คือมันเก็บ moment ได้เยอะกว่า 20 ภาพ แล้วก็ rolling นี่ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะ ส่วนตัวคนที่เป็น rolling ก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแล้วก็ข้อสังเกตของการถ่าย electronic shutter อีกข้อหนึ่งก็คือ electronic shutter เนี่ยเวลาเราใช้ถ่ายภาพเนี่ยของ R6 เนี่ยกล้องมันจะร้อนค่อนข้างไวร้อนกว่า mechanic แบบรู้สึกได้เลยคือในโหมดภาพนิ่งของ R6 เนี่ยมันจะมีตัวจับเวลาการถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ใช้ electronic shutter ถ่ายไปรัวๆนานๆเข้าเนี่ย มันก็จะเกิดอาการที่กล้องมันร้อนขึ้นจนแบบว่ามันขึ้นเป็นสีแดงแล้วกล้องมันก็อุ่นเลยนะ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าไอ้การถ่าย electronic shutter มันน่าจะคล้ายๆกับอารมณ์แบบถ่ายวิดีโอ เพราะว่า R6 ถ่ายวิดีโอมันก็ overheat เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่เคยใช้มันถ่ายภาพจนแบบว่ากล้องมันร้อนจนตัดแบบวิดีโอเลยนะ คือวิดีโอนี่ถ้าถ่ายนานๆมากๆเนี่ยมันจะตัดไปแล้วแบบใช้อะไรไม่ได้เลย แต่กับภาพนิ่งที่ผมไปลองใช้คือกล้องมันร้อนผมก็กดถ่ายมันก็ถ่ายได้ต่อนะ มันยังไม่ได้แบบร้อนจนถึงขั้นดับ พอผมรู้สึกว่ากล้องมันร้อนปุ๊บเนี่ยผมจะถ่ายแล้วผมก็จะแบบเป่าๆผมจะเปิดหน้าจอมาแล้วผมก็เป่าเวลาที่แบบว่าบอลมันจะมีจังหวะที่แบบเขาทำฟาวล์ทำอะไรกันพวกนี้ผมก็จะเปิดกล้องมาแล้วผมก็เป่า แล้วก็บางทีปิดกล้องบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ไม่เคยตัดจนดับนะครับ ยังไม่ได้ไปลองในสถานการณ์ที่แบบว่าแดดมันร้อนมากๆแล้วผมต้องไปถ่ายกลางแดด อย่างนั้นมีสิทธิ์ที่จะ heat นะครับในการถ่าย electronic shutter นะอันนี้ส่วนตัวผมที่ผมรู้สึกนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับกับเรื่องการถ่ายรัวยังไม่จบเรื่องการถ่ายรัวนะ การถ่ายรัวเนี่ยพอเราถ่ายไปสักพักนึงเนี่ยถ้าแบตมันเริ่มน้อยลงเนี่ยอัตราการถ่ายภาพรัวมันจะลดลง อันนี้เห็นกันชัดเจนนะครับทั้ง mechanic และก็อิเล็กทรอนิกส์นะอิเล็กทรอนิกส์นี่เราจะไม่ค่อยรู้ตัวเลยหรอกว่าการถ่ายภาพมันลดลงขนาดไหนแต่ mechanic อ่ะคือมันเสียงดังชับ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  ตรงเนี้ยคือมันรู้เลยว่าเอ้ยมันถ่ายภาพลดลงแล้วผมมาดูแบตอ้อแบตมันลดลงไปขีดถึง2ขีดแล้วนะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนแบตบ่อยหน่อยหรือคุณอาจจะซื้อแบตเตอรี่ grip มาใส่มันก็ได้นะครับให้มันมีแบตเยอะขึ้นผมว่าน่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ถ่ายภาพบอลนะครับแล้วอยากจะถ่ายแนวตั้งเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยถ่ายได้เหมือนกัน ก็มันก็จะมีวงล้อเนี่ยให้ปลดนะแล้วก็ปลดมาอย่างงี้ครับ แต่ว่ามันจะไม่มีรอบแก๊กอะไรให้ได้ยินนะมันแค่แบบหมุนมาแล้วเราก็ต้องมาเล็งเอาเองนะครับ เราก็ดูจอหลังภาพก็ได้ว่าภาพมันตรงไม่ตรงนะครับเราก็ล็อกคืนไปเราก็ถ่าย ตึ๊ดๆๆๆอย่างนี้ไปนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยถ้าจะถ่ายภาพแนวตั้งเนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อ battery grip ที่มันมีตัวกดตัวนี้มาจะง่ายกว่า ตอนนี้พอถ่ายไปนานๆเนี่ยในลักษณะแบบนี้ มันจะเมื่อย <laughs> มันจะเมื่อยเลยนะครับ ก็แนะนำนะ เพราะว่าผมก็สั่ง battery grip ไปแล้วเหมือนกันนะครับ ผมสั่งเป็นของเทียบไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำรีวิวให้เร็วๆนี้นะครับรอของมาส่งอยู่นะครับ ต่อมาครับเรื่องภายนอกของตัว body กับเลนส์กับกล้องบ้างนะครับ คือเอาจริงๆมันหนักนะ มัน 2 โลกว่า เลนส์มันหนักประมาณสักโล 8 โล 9 นะ ของ R6 ติดอะแดปเตอร์เนี่ยสัก 700 กว่ากรัมเกือบ800 กรัมก็ค่อนข้างหนักนะ ใครที่จะเอาไปใช้ถ่ายบอลแบบว่ายาวๆเลยนะครับ ก็หา mono ติดไปนะ monopod ตัวนี้ผมใช้เป็น Andoer A666 นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ทางด้านล่างคลิปนี้นะสำหรับใครที่อยากจะเอาไปลองใช้นะ เอาจริงๆเป็น monopod ที่ไม่ได้ราคาแรง แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานจริงได้นะครับ แล้วผมก็ใช้ตัวนี้ ไป ถ่ายมาหลากหลายนะ เวลาผมออกไปข้างนอกผมก็ เดินถือถ่ายอย่างนี้ได้เลยนะครับ มันเป็น monopod ที่เบาแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรง ในน้ำหนักกล้องประมาณนี้รับได้สบายนะครับ ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับ monopod ตัวนี้นะครับ ส่วน ข้างหน้าเลนส์ตัวนี้นะ ถ้า ผมไม่ใส่ hood เนี่ยกล้องมันจะดูตัวเล็กลงไปเยอะเลยความโปรจะหายไปค่อนข้างเยอะนะ แต่ที่ผมใส่ hood ไว้เนี่ยผมจะใส่ไว้ 3 ประเด็นหลักๆนะครับ 1 เลยที่ผมกลัวที่สุดเลยคือกลัวแบบ กล้องมันร่วงหรือเลนส์มันร่วงเนี่ยอย่างน้อยๆข้างหน้าเลนส์ถ้ามี hood รับเนี่ย hood แตกก่อนขอหน้าเลนส์อย่าแตกก็พอนะ แต่ว่ามันไม่เคยตกไม่เคยกระแทกวันนี้ผมรักษาอย่างดีนะถืออย่างดีนะครับ 2 คือมันกันพวกแสงเข้ามากระทบหน้าเลนส์ได้นะครับ เพราะไอ้พวกเลนส์ super telephoto เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะซูมไปไกลๆ มันจะเกิดอาการฟุ้งๆหน่อย ไม่รู้คิดไปเองว่ามันจะมีอาการฟุ้งๆตรงขอบๆเล็กน้อยนะ ถ้ามันมีแสงลอดเข้ามาเนี่ยมันอาจจะทำให้มันฟุ้งมากกว่าเดิม ก็ใช้ตัวนี้มากันได้นะครับ ถ้ายิ่งไปถ่ายกลางแดดนะแนะนำให้ติดไว้นะ ผมก็พกไปทุกที่นะครับ ถึงแม้ว่าบางทีตอนเก็บ ใส่ในกระเป๋าเนี่ย มันจะเกะกะไปสักนิดนึงนะครับเนี่ย คือตอนเก็บใส่กระเป๋าเนี่ยมันลักษณะเนี่ยคือ hood มันใหญ่ถ้าถอด hood ไปเนี่ยมันเก็บพกพาง่ายมากนะ แต่ผมก็พกไปแทบทุกที่นะครับ มันกันแสงกันอะไรได้ กันกระแทกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่ผมยังติด hood แล้วก็ไปใช้งานนะครับ คือผมรู้สึกว่ามันเท่แค่นั้นเองนะครับ รู้สึกว่าติด hood แล้วมันหล่อนะกับเลนส์ตัวนี้นะครับ เรื่องการซูม ผมบอกเลยผมชอบของ Tamron มาก ซูมนะครับ มันจะมีให้ดึงตรงนี้ปุ๊บ ดึงออกมาเนี่ยมันเป็นการล็อก มันจะมีสีขาวขึ้นมานะครับ แล้วมันก็มีล็อกนี้ด้วย ตรงนี้นะเป็นการล็อกนะครับ ล็อกนี้ล็อกที่ 150 มิลคือเก็บเลนส์หรือว่าไม่ค่อยได้ใช้ซูมเนี่ยก็ล็อกนี้ได้เลย แต่ไอ้ล็อกขาวๆตรงนี้ที่มันมีดึงมาสีขาวๆเนี่ยคือมันไม่สามารถดึงได้เลยแล้วเราสามารถล็อกได้ทุกระยะ สมมติใครอยากจะลองใช้พวกเลนส์ fix ที่ระยะ 300เนี่ยเราก็ซูมมาที่ 300 แล้วก็ fix เอาไว้แล้วเราก็ใช้ถ่ายในลักษณะอย่างนี้ได้เลยนะครับ แค่ว่าค่า f เนี่ยตอนนี้มัน 5.6 ถึง 6.3 ค่า f มันก็จะวิ่งไปตามระยะของเลนส์นะครับ แต่จริงๆตรงเนี้ยฟังก์ชันเนี้ยมีประโยชน์ มากๆนะครับสำหรับผมที่ผมใช้งานนะ แต่ว่ามันก็มีบางทีที่แบบว่า ผมไปที่ 400 มิลเพราะว่าผมกำลังหัดถ่ายที่ 400 มิลอยู่นะถ่ายที่ 400 มิลแล้วผมรู้สึกว่านักบอลเนี่ยวิ่งเข้ามาใกล้แล้วผมจะหมุนเนี่ยผมหมุนไม่ได้มันต้องแบบว่ามีเสียเวลากึ๊บแล้วก็หมุนตรงนี้เข้ามาอีกนะครับ กว่าจะได้ถ่ายมันก็เสียเวลานะพอมันจะมีคนวิ่งเข้ามาใกล้ปุ๊บจากที่เราซูมไปไกลๆเนี่ยเราก็อาจจะแบบปึ๊บปึ๊บรีบๆเข้ามาแล้วถ่ายใกล้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องไปลองหัดใช้กันนะครับ แล้วก็เรื่องตัวซูมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันซูมลึกไปหน่อยนะเนี่ย150กว่าจะมา600เนี่ย ซูมไปครึ่งรอบนะครับครึ่งรอบนะแล้วซูมเสร็จเนี่ย บ้องมันยื่นแบบยื่นมากๆนะครับเนี่ยบ้องมันยื่นมากนะ คือ ถ้าผมจะซูมปุ๊บผมอย่างนี้ปุ๊บคือมือเนี่ยไปแบบไปขนาดเนี้ย กับขนาดนี้ แล้วแบบไปปุ๊บไป คือ รอบมันไกลมากรอบมันไกลไปหน่อยนะแล้วก็เอามาตอนแรกๆเนี่ยซูมมันจะหนืดมากๆคือแบบของใหม่ครับตอนนี้ผมใช้แรกคือแบบมันหนืดมากๆนะแต่พอใช้มาสักระยะหนึ่งเนี่ย คือมันก็ยังหนืดอยู่ดีแต่มันจะลื่นขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมใช้มาก็ตอนนี้มันก็โอเคแล้วอยู่ในน้ำหนักที่มันกำลังดีคือมันไม่สามารถปรับระดับได้แบบว่าให้มันหนืดมากกับหนืดน้อยนะแต่คือแบบใช้ไปสักพักนึงอ่ะมันหนืดกำลังดีมันไม่หนืดมากเกินไปแล้วมันก็ไม่ลื่นมากเกินไปนะส่วนตัวผมชอบนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับส่วนเรื่องการโฟกัสก็มี full 10 เมตรอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับ auto focus กันสั่นไอ้กันสั่นตัวนี้เคยทำคลิปรีวิวแยกไว้แล้วนะครับลองไปดูที่คลิปนั้นได้นะกันสั่นโคตรดีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกโหมดการถ่าย พวกโหมดการสั่นเนี่ยก็จะมี 1 2 3 มีโหมดปกติมีโหมด pan แล้วก็มีโหมดอะไรสักโหมดหนึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะผมใช้แค่ 1 แล้วก็ผมก็ปรับเป็น 2 ตอนเวลาไปถ่าย pan โหมดที่ 3 นี่ผมต้องไปหาข้อมูลเพิ่มก่อนว่า <laughs> มันคือโหมดอะไรนะครับไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับใช้แค่ 1 กับ 2 นะครับปกติของผมนะครับผมจะถ่าย pan ตอนที่ผมไปถ่ายรถ นะครับถ่าย pan ให้ภาพมันแบบว่า รถมันชัดแต่ว่าภาพมันดูแบบว่าเหมือนรถกำลังวิ่งอยู่ไอ้ตัวนี้ถ่ายได้เหมือนกันนะครับต่อมาครับเรื่องคุณภาพของภาพนะครับ ผมบอกเลยคุณภาพภาพตัวนี้ถ้าซูมไปที่600เนี่ยภาพค่อนข้าง soft แล้วก็ไม่ได้คมชัดมากอันนี้บอกตามตรงเลยนะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นภาพจากกล้องใหญ่มันยังพอดูออกพอดูรู้เรื่องนะภาพมันแค่ไม่ได้คมมากแค่นั้นเองนะครับถ่ายยิ่งใกล้เนี่ยผมว่าระยะยิ่งใกล้เนี่ยพอถ่ายไปภาพมันยิ่งคมชัดนะแต่พอแบบมันเริ่มซูมออกไปไกลๆแบบเริ่ม500 600เนี่ยภาพมันจะค่อยๆ soft ลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเทียบกับราคากับตัวเลนส์แล้วเนี่ยผมว่าค่อนข้างคุ้มนะเพราะเลนส์ตัวเนี้ยมือหนึ่งเนี่ยมันประมาณสัก 3-4 หมื่นแต่ถ้ามือ2เนี่ยประมาณ 20,000 ต้นๆถึง 20,000 กลางๆหรืออาจจะ 20,000 ปลายๆถ้าเกิดสภาพมันยังดีนะครับเอาจริงผมว่าเป็นเลนส์ตัวนึงที่ค่อนข้างคุ้มราคานะมันโฟกัสอาจจะมีหลุดบ้างบางจังหวะแต่ว่าส่วนมากมันเข้ามันดีกว่า 70-200 2.8 ตัวไม่มีกันสั่นตัวนั้นคือแบบว่าผมแทบไม่ได้ใช้นะไปถ่ายกีฬา ผมก็เอาตัวนี้ไปแทนเลย ผมไม่หยิบตัวนั้นไปใช้เลยนะครับ คือตัวนั้นมันจะมีอาการโฟกัสหลอนๆหน่อย ไอ้ตัวเนี้ยโฟกัสหลอนมีไหมมันไม่ค่อยมีแล้วกันส่วนมากมันติดหนึบนะครับ แล้วก็ในเรื่องการถ่ายบอลเนี่ยคือผมใช้ตัวเนี้ยตัวเดียวอะถ่ายได้ทั้งสนามเลย สมมุติเนี่ยผมอยู่โกฝั่งเนี้ยผมถ่ายไปฝั่งนู้นได้เลยนะครับสำหรับเรื่องการถ่ายบอลอันนี้ค่อนข้างดีมากนะครับ ต่อมาเรื่องราคากล้อง Canon R6 นะครับ ปัจจุบันนี้มีแค่มือ2นะ มือ2เนี่ยราคา 40,000 กลางๆ ถึง 50,000 กว่าบาทนะครับ น่าเล่นมากนะครับ มันเป็นกล้องที่ค่อนข้างไฮบริดเอาไปใช้ถ่ายกีฬาถ่ายอะไรพวกเนี้ย ผมว่าค่อนข้างเหมาะเลยคือ buffer ตัวเนี้ยไม่ต้องกังวลเรื่อง buffer เลย ผมใช้การ์ด UHS 1 น่ะ ถ่ายรัวได้เลยนะ ปกติมันถ่าย JPEG นะ ถ้าถ่ายไฟล์ RAW แนะนำให้ไปใช้ UHS 2 มันก็จะรี buffer ได้เร็วขึ้น 3 เท่า เท่าที่ผมลองมาประมาณ 3-4 เท่าเนี่ยนะคือมันรีเร็วมากนะครับ แต่ UHS 1 ตัวเนี้ยมันก็รีเร็วแล้ว แล้วอัตราการถ่ายภาพรัวมันอะถ้าถ่ายรับงานจริงอะ Mechanic Shutter เนี่ย 12 เฟรมนี่เหลือๆเลยนะครับ ส่วน 20 เฟรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ถ้าลูกค้าเขาโอเค คุณก็ใช้อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ กดทีเนี้ยมี moment เยอะเลยทีนี้คุณส่งภาพยับเลยนะ มีภาพให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ การจับ การประคองติด mono ถ่ายได้สบายมากนะครับ แต่ข้อจำกัดของกล้องเลนส์ชุดนี้นะกับการถ่ายภาพ action การถ่ายภาพกีฬาเนี่ย คือต้องถ่ายช่วงเช้าเท่านั้นนะครับ ถ่ายตอนกลางคืนนี่แทบจะหมดสิทธิ์เลยนะ ถ่ายกลางคืนนี่ไม่น่าจะไหวนะครับ เพราะว่าค่ารูรับแสงตอนนี้เริ่มต้น 5.6 ไปถึง 6.3 เนี่ย ต้องไฟสนามแบบแรงๆ มากๆนะ เอา F4 ไปถ่ายตอนกลางคืน ผมว่ายังรอดยากเลยนะ 2.8 นี่บางทีไปถ่ายตอนกลางคืนมากๆ จริงมันก็ยังแบบว่า noise ก็ยังมาบานเลยนะ แสงยังเข้าไม่ค่อยจะพอนะครับ ฉะนั้นเซตนี้เนี่ยแนะนำให้ถ่ายเฉพาะตอนเช้านะครับ เซตนี้ถ้าเกิดคุณซื้อมือ2เนี่ยราคาอยู่ราวสัก 60,000 ถึง 70,000 กว่าบาทนะครับ ก็ลองไปหาดูกันนะครับ คือได้ทั้งกล้องอะแดปเตอร์แล้วก็ได้ทั้งตัวเลนส์นะครับ เอาจริงคุ้มมากนะสำหรับใครที่เป็นสายถ่าย action ใครที่ชอบถ่ายภาพนกถ่ายภาพกีฬาถ่ายภาพ wildlife ก็ได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างเหมาะเลยถ่ายวิดีโอก็สวยงามนะครับ การสั่นก็ดีนะครับ แล้วก็โฟกัสกับเลนส์ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ไปถ่ายมืออาชีพได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์การใช้งานที่ผมใช้ระหว่างกล้องกับเลนส์2ตัวนี้นะครับที่ไปใช้ถ่ายมานะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างคุ้มมากและ happy มากนะครับกับกล้องและเลนส์ชุดนี้นะครับ ติดมันอย่างเดียวคือเรื่องน้ำหนักแล้วก็การพกพานะ คือเลนส์มันตัวใหญ่เลนส์มันหนักแค่นั้นเองนะ ส่วนกล้องเนี่ยมันไม่ได้พกพายากหรอกนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะถ่ายภาพแนวตั้งตอนนี้ถ่ายภาพบอลผมแนะนำซื้อแบตเตอรี่ grip เพิ่มตัวหนึ่งนะครับถ่ายได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับสำหรับใครที่เคยใช้กล้องเซตนี้ชุดนี้หรือว่าเคยใช้เลนส์หรือกล้องตัวนี้ไปใช้ถ่ายภาพ action มาเนี่ยก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับมาพูดคุยกันนะครับผมคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ